ง
หัวแต่หัวแต่เฮานี่ล่ะติ
แรง
ทั้งเจ้ากับบ่ได้
เออ
ทำไมแรงจังเลย
หัวเลย
หัวแต่เฮานี่ล่ะ
ถ้าผู้ใดบ่หัวนี่มันจะต้องขึ้นเลย
อย่าไปวุ่นวาย
เออ สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน
แรงมาก
เอาไปหัวแต่เฮานี่ล่ะมัน
OFFiCIAL ค่ะ
โดนเลย
จังมวน
โดนเลยโดนแรงมาก
เออ
เอาไปยังอีก
ต้องโดน
อุ้ยแต่ลกมันตกยังซี่ไปเด่นข้างหลังเอาไปแต่หัวล่าง
อืม
ตะลุกยังไงเลยไหมมันตะลุกอยู่ข้างล่างนี่
เนี่ยพอตะขึ้นแล้วล่ะกับปฏินี้ก็เศร้า
เสือมาเยี่ยม
ยังขืนแม่ยังขืน
เดี๋ยวเรายางวัดหัวอยู่นี่ดิ
ใครคลิป
โอ
ว่าหันใจเฮ็ดอหย่างมีสาม
้
เอาก็ว่าขึ้นเนาะ
หาสองของผู้นั้นของผู้นี้ได้บัดนี้ยัง
จูดอีกวะ
รวมดาวซินโดรมเนาะติด
อืม
รูปบักยาวไง
มึงว่า
นึกว่าเป็นดาวอันตลาดป่ามันเป็นดาวสีดวง
มึงว่า
ดาวซินโดรม
เป็นเปลี่ยนเปลี่ยนแขกพ่ออาทิตย์กุ๊บโว้ยกุ๊บโว้ยเป็น
เป็นหยัง
เงียนโว้ยเงียนโว้ยมึงว่าเขาสิมีงานบ่ปีหน้า
ยังมัวไป
มีนั่นละ
เยี่ยมเยี่ยม
เงียนโว้ย
นั่นล่ะบ่อึดบ่อยากเลย
นั่นล่ะมอง นั่นล่ะมองขายแม่
เออนั่นล่ะจุดขายอุ้ยเหม็น
พี่บอกว่า ขายยัง
ขาย
ยาสูบ
เราสิกล้าว่าบ่เอาเงียนโว้ยเงียนโว้ย
หน้าขายตา แต่ละจุดขายอ่ะ
เหมือนไปปุ่ม
มานี่ยายลุงมาสิว่าได้ป่ะเนี่ย
เสด็จพี่มาส่งพ่อขึ้นแห้ง
เออ
นี่มาแล้ว
ไป
เอา
เขาเอาเรียงฉากเจ้าอยู่แม่
เออ
ยังล่ะ
เขาเปลี่ยนเขา
ว่าเรื่อง เรื่อง
สมมุติ
สิปับ
ฉาก
สม
นิ่งเขา
สีบ
สมมุติ
เออ
สิปับนิดหน่อยปับ
นะ
เออ
เปลี่ยนเปลี่ยนจากว่าคุมโว้ยคุมโว้ยเป็นเงียนโว้ยเงียน
บอกกิ่งนิดหน่อย
เฮ็ดสิก็สิตบกระบาลเอาเนาะ
เราไม่ได้ฟัง
เออแล้วว่าท่านต่างใจฟัง
อืม
เฮทีกันดีว่าต้องไปอีก
เดี๋ยวชีก็สิว่าโอ้ยเสด็จพี่ก็จะเป็นส่งมาขึ้นแห้งเนาะพี่ค่ะ
ว้าย เอาแฮงกว่านั้น
ยายเวอร์ยายเวอร์ขอถามแหน่
อ่ะ
เกบ่แสงของเพลงเลย
เบิ่งฉันเป็นตัวอย่าง
โอ้ยอย่ามาบ่แสดงออก
ไปเข้าโรงงาน
อะไร
เขาโรงงาน
โรงงานหยังวะ
เย็บสุด
บ่บ่ทันว่าง
พระท่านมาพระท่านวัด
กูถ่ายคลิปอยู่บ่ทันว่าง เออ
ปรับบอกกิ่งนิดหน่อย
ปีหนาปีหนาสิปรับปรุงและพัฒนาวงใหม่
เออ
เออ ให้เป็นหยัง
มีสามรับเป็นพระเอก
เออ
ติป๊าดสะอ่อนเนาะ
ลำเลียงยัง
เจ้าสิเป็นนางเอกดิ
เออ
ลำลำเลียงนายหอยตะมิน
เออ
ติ
โอ้ยเคยหันขี้ควาย
โอ้
ไอ้อีสามเป็นพระเอกไอ้มันเป็นกล้วย
กูมาสนแท้
ฉันจะเป็นอีครับเตาเจียว
พระเอกนี่เป็นกล้วย
ทำแก้ว
เออครับเจียว
หรือเป็นคน
พระเอกนี่เป็นควายหรือเป็นคน
เป็นกล้วย
ติ กูว่าแล้ว
ให้บักให้ไอ้อีแซมเป็นอีบัวเขียว
เออเออบัวเขียว
ฮะ
ว่าอยู่นี่ได้น้ำเป็นควายเดี๋ยวเลย
อีบัวเขียว อีหัวเขียว
เอาบัวเขียวมันตายเลย
อีบัวเขียว
มันเด็ดบ่จบเรียงเลย
ตอนมันถือไส้เห็นไหม
เออ
โอ้ย
โอ้ย
ตอนมันถือไส้แล้วมันขึ้นแห้งไหม
โอ
ก่อนล้ำข่อยบ่ได้ท่อง้ยากเลยแต่น่ะ
ย เออ
กะสิบ่บ่เบิดปีเลย
เอ้ยว่าดีนะวะ
ไอ้เป็นควาย
เออว่าดีว่าดี
มันเลยเป็นง่วบ่
ฮะ
ง่วบ่เอาได้หอยทมิน
เออไม่เล่นไม่เล่นเป็นควายนะหอยทามินแม่แม่
แม่
เออเว้ยเราเลยเป็นเว้ย
ไม่เล่นเป็นควาย
ไม่ไหวตะมิน
อ๋อกูยังให้เกียรติมึงอยู่กู ว่าบ่เรียนเป็นเรียนเป็นงัวแต่เขาบอกมึงว่า
บอบอบอเราบ่ต้องให้เกียรติ
เล่นเป็นควาย
บ่ต้องให้เกียรติเรา
บ่บ่รุ่นอ่าคณะเฮาบ่มีการให้เกียรติกันใดๆทั้งสิ้น
เบิดวงไม่ใช่แค่ลุงนี่ล่ะให้เกลือดคอยน่ะ
วงนี้เห็นคล้ายกันนะ
บักยาวนี่ฉันสิบ่ให้มันยางบัด
คล้ายหนัก
เออ
ล้างเลี้ยงในหอยตะมิน
ปาดหัวตาเห็น
ฉันสิให้มันนั่งควบคุมเกียรติอย่างเดียว
สุดหมอลำตีนั่นแหม
ใช่
นั่น สีน้ำเงินนั่นแหม
เออชุดใหม่เลย
ปาดสะอ่อนสุดใหม่
ชุดไม้มือใดเนี่ย
มือแรกได้ล่ะ
โอ้ เขาสั่งตัดอย่างนี้ฮะ
เดี๋ยวเจ้าเบิ่งชุดแม่ยาวใครคนนี้อีก
ติเอาลงมาเบิ่งแหน่
ชุดแม่ยาวเขาเอามาส่งข่อยข่อยว่าเพชรมันหน่อยพวกเขาเลยว่าไปใส่เพชรอีกสนอก
ชุดจังไดกูว่ามันนั่น
ติโอ๊ย นั่นเด้คือบ่เอาอันเพชรอันอันขึ้นอันไฮดรอลิกน่ะ
อีถาม
ว่ามันใหญ่โพด
มันจังไง
ชุดแมนจะกวนครับสัพพทนไว้
แน่ แน่
อย่างงานสัมปทนนะ
ซุ่ม
โฮม
โอ้ติ
โฮมมันกั้งให้อันนาคบวชนะแม่
เออสัพพทนนั่นแล้วก็เออสัพพทน
ว่าบ่หาจะซื้อชุดไปหาเอาเสื้อผ้าซุ่มๆก็แล้ว
โอ้
ว่าเขาว่ามันตลกกระจอกงอกง่อยว่าเลยเพราะจิไปง่ายชุดเก่าจะเป็น
ปาด
มึงเอาใส่ไฟละอีหมา
พระเอกมามาใส่ เพราะจะไปง่ายชุดเก่าจะเป็นพระเอกมาใส่
อ่อนนอนนะ
เออ
ตลกตลกอีปอบ
สะออนนางเอกเนาะ
บอกใช้กันอยู่ผู้นั้นงัด
อือ
แม่อันชุดผ้าแพร
ผู้นี้งัด
เออ
ว่าบางหันผู้ใดเอาไม่เจ้า
ตลกสิมาแต่ง แต่งนางเอกดิ ฮะ
อันชุดสีแดงๆมาหัน
ชุดพญาล่ำเต็ม
เออข่อยก็ว่าคือชุดฟ้อนเสือพญาล่ำให้ว่าแม่นอีเนียนไปลากมาติ
ไผ่
เออ
อีบ้านฟ้านี่แหล้ว
กูนี่แหละ
ตีบ้าจะวันนั้นสิแม่
อุ๊ย
ใส่ชุดใหม่ใส่เบิ้งแล้วลองใส่ชุดใหม่เบิ้ง
แต่ว่าหัวหน้าเขาบ่ทันมาอยู่หัวหน้าวงเขานี่
มันสิคือบ่ใส่เบิ้งก่อนบ่แม่นใส่สลัดใส่ขึ้นรถ
บ่บ่บ่มาง่ายดอกคันบ่วินาทีสุดท้าย
ต้องร้องก่อนไหม
อีหลี
นี่จะเบิ้งชุดใหม่เยอะเบอร์นี่
ใช่ล่ะ
ไปตัดมาใหม่สองหมื่นเก้า
ใช่ล่ะเบอร์เอามาใส่พี่อย่ามาพี่อย่ามาทางออกจากไฟ
กูกำลังสั่งเพชรอยู่
มาพี่มึงอะ
กูกำลังสั่งเพชรชิดตันอยู่เพราะว่าสั่งเฮ็ด
นั่นเด้มาแล้วว่าเบิ่ง
เอาว่าเบิ่งเมียสามบอกเราแบบ
สร้างเฮ็ดเพชรชิดตันเป็นจุดโบดอยู่
ฮะ
เห็นแบบนี้
ติดบท
พ่อเจ้ากล้ามาบ่เรียนจากคุมโว้ยคุมโว้ยเป็นเงียนโว้ยเงียนโว้ยบ่แมนสมมุติว่าแต่ว่าความนี้แล้ว อนาคตเฮาปีหน้าสิเป็นจะได้รับอีกบ่
ไอ้ครับเนี่ย
บอกว่าง่ายด้วยนะเบ้อ บ่แม่นข่อยคันมือใดเจ้าสิว่าเจ้าครัวข่อยเลยเด้อไปเล่นไปสิแล่นไปอยู่ไกลๆแล้วก็สิออกก่อนหมู่
เยี่ยมเลยเยี่ยม
รถบ้านก็สิบ่ขี่
แล้วมาแล้วแกมา
สิย่างเลยนะ
ใส่เร็วๆ
แกมาจริงค่ะ
ใส่มึงงันเอากินมา
บ้านเสียไรนั่นแม่คืองามแต่ว่านั่นแม่
เวลาของไผมาอีกเนาะมันอยู่เบอร์
พาด
โอปาชุดเก่ากูตัวนี้
เป็นหยังนั่นพระสุทนมโนล่าบ่
ชุดเล่าแต่เป็นพระเอกพูน
ชุดฉันนั่น
ตี สุดพระเอก
ฉันบ่
เออ
บ่
ต้องไปซื้อชุดใหม่ก็แล้วกันละ
ชุดพระเอกค่ะ
เก่าก็ซ้ำแล้วว่าแต่เพิ่งเห็นกับไม่คือเก่าไหม
เออ
เออ
เก้าจะไปหยังขึ้นไปยังฉาก
เออ
เออ
อย่าปากเรายังกระตันดังกูบ่อีปอบ
กระเป๋าคุณกิน เขาบุญกินนะ
เออ
มันมีหอดอันนั้นสันธนูขึ้นคุณตัวนี้
ติ
สันเงา
สันเดอร์
เอาคือเอาอันซิปมันอยู่
ชุดเจ้าของ
อันนี้ล่ำ
ทางหน้า
ไม่แต่ใจยากกันนะนี่
เรียงใดนี่
ซิปมันอยู่ทางหน้าติ
ใส่สุดนี่
ยัดเสีย
มันบ่แม่นแล้วสิหลังเนี่ยล่ะ
ลำเลียงหยัง
สุดหมาลำขอนแก่นเขาใช้แบบนี้
โอ้
บลอด
ขนาดใดจะได้คอนแกนเดียว
บลอด
ใช้ตัวมันยังมีสีไปหีดอยู่
เห็นบักดำก่อนบ่
คอนแกนคือหลายขนาดแท้ขนาดใดก็ใส่ใจ
มันว่ามันมันมาแต่ว่า
ขนาดใดแต่คือบ่เคย
สี
มันไล่สดอยู่
ได้ยิน
คณะเพชรสมเมา
ใส่ส่งใส่ส่งใส่ส่ง
เพชรสามบ่มีดอกคอนแกนอ่ะ
ใส่ส่งใส่ส่ง
ฮะ
ใส่ส่งเร็ว
สภาพมันใส่เสียผิดได้แล้วเป็นสเปา
มันใจถึงทางบ่
แต่กี้ชุดนี้ใจล่ำเป็นพระเยยุทธสามคอนลุงนาขี้ไปเลย
แต่พวกเขาเก่งแล้วเนาะ
ๆซื้อมาเป็นตะน้ำจ้าง
โอ้ยแม่ แรงมากฉันรู้แล้วเป็นยันไม่ใช่เวอร์จับ
ส่งเกาส่งน้ำตลาดนัดได้ไม่เงียบใส่ขา
เออ นั่นล่ะ มัน
ปอบเขาเอินว่าสนับเผา
เออมันมีขั้นหนาได้บ่
มันบ่มีแนวดีดอกในโตกูดิ
ล้ำล้ำเบิ่งล้ำเบิ่งล้ำแบบ
อีหลี
ลำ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 ทำนอง
สมัยเก่าเบิ่ง
ลำลำ
เอามาสิได้
ลำ
แล้วสิได้คลิปสิได้คลิป
มันใจเสียมันถึงทาง
เป่าแล้วสิได้คลิปแล้วเร็วเออ
อะไรนี่
จะหาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ล้างอยู่ไหนวะ
ลำลำเอาทำนองขอนแก่น
เออนี่แหละพนางน้องโอ้พนองนางเราได้สิว่าออกไปเสด็จประชมประพาสป่า
โอ้รอดเอาไปเลี้ยง
เออเออ
เอ
เอเอ
นี่แหละพนองนาง
ของไผ่ตามหมา
เออ
บ่รู้
โอ้ยมาเป็นของเจ้า เสด็จพี่รู้สึกว่า
มันเป็นหยัง
ข้อเสด็จปีกับข้อชุดมันต่ำนู่นตะเดียว
กินข้าวยัง
แต่บอกแกแล้วมันอยู่ทางหลัง
มันอยู่ทางหลัง
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ย นั่นกลัวแล้วกัน
น่ารักจังเลยนอยางไปใจจะ
กันมันได้เห็นหมา
มันจังแหงโปรตีนเราอะอีเบียอีเบีย
มันเป็นหมาวัดติ
อุ้ยมาเบิ่งไง
หัวมึงจีเซิงมา
โอ้
ขอยไปถาม
เขาเล่นหมาเขาว่าเล่นเรื่องหมา
ขอยไป ขอยไปถามซื้อมันก็ขอยไปถามซื้อมันก็หลวงพ่อแล้ว
ชื่อว่า
ซื้อเวอร์
โอ้
จะมันมึงกับเบาทุกอย่าง
ซื้อเวอร์อีหลีแน่
มึงนี่บ่ได้แปลกจากอีแต้มเลยมึงนี่
บ่
อีเวอร์มาดิ
แล้ว
หุบปาก
ไอ้เขาเขาถ่ายรูปสามคนเนาะ
จ้ะ
ฮอนดี้เกมแล้วกับ
ไส้บีเลียนผสมตัวนี้
เออผสม
พ่อได้ใช่ ก็เลยบอกว่า
ไส้บีเลียนผสมบางแก้ว
มืออันเพิ่นว่าบ่ต้องไปดอกเด้อวงหนึ่งก็เลยว่า โอ้ยเป็นนางสิไปอยู่นี่มัน
เสกสรร มาแมนเสกสรร
มันเข่าสามคนอยู่นี่มันว่าอย่ามาเด้ออย่าให้เบาเด้อเพิ่นว่า
มึงมึงนามสกุลสุวรรณนั่งบ่
พวกนั้นให้เข่าบ่
เฮ้ยมึงคือจอยแท้
เออสิเจอไว้
หมาไม่ยังมีหอน้ำสกุล
อีเสกสรร
น้ำสกุลเดียวน้ำสกุลเดียวกันต้องข่อยทำนะ
ไม่ไงมึงนำหา มึงตัวไม่ไงมึงว่ามาอยู่สาวหน่อยเลยสามปีแต่ว่าออกบ้านเลยเก้าปี
เออ
เออ
สาวน้อยแล้วเก้าปีบอก
บัดนี้อันนี้ได้บัดนี้
เออ
อันนี้อย่าลืมได้อดิเด้อหัวม่อนคักๆเด้อนี่
หยัง กระติบข้าว
เขากับมัดหัวจังซี่ปั๊บ
อ้าว
หัวม่อน
ติ
นี่เขาใส่ใส่คาบเสียจังซี่
สร้างได้ประเภทโทษแล้วบ่รับ
ติ
โหแม่งเลย
หัวม่อน
ตาสร้างเราหัว
หัวม่อนได้ในโตเลย ได้ประโยชน์สองอย่าง
ติ
ย่ามไม่ยืนหน่วยหนึ่งเขาแล้วก็ใส่นี่ไปเลย
เออ
พี่เข้าจะไหม
ดูทางด่านหัวปะนี่
ติดเขาจะได้หัวม่อนบ่ทันได้ติดเป็ด
เป็นตะทุกข์แต่งานของเรา
เพชรอัวรั่ว
มงกุฎจิมงกุฎจิว่าได้ไปตัดเอาหัวนั่นเครื่องนึงมาใส่ดิ
อย่าถูดูนะ
แบบว่าปานมามากมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น่ารักค่ะน้องนั่งนี่นะ
พี่เบียร์ผัวมึง ผัวมึงเริ่มเป็นไล่ต่างแล้วเด้อ
น่ารักจังเลย
ตัวเมียพ่อม
เราก็มากมายอยู่เด้
ไปไหน
วันนี้เราก็สิมาจับข่อยเด้อ
ไม่ไป
เออ
กลัวโดน
น่ารักจังเลย
เออเอา
อยากเห็นเมียผมได้แต่ว่าบ่กล้าเห็นเออคนหลาย
เลี้ยงผู้ใดดีสัวเลี้ยงเด็กเจี๊ยบผู้ใดนี่
โอ้ มันก็อยู่นำดีดี โอ
ว่าแตกได้
๊ย สุกก็กวนกัน
เอาไปใส่ละ
หมามันเล่นหน่อยไหม
ข่อยหูสึกว่าตั้งแต่เราแดกข่อยมาแล้วก็เลิกก็ไล่ตามมาหลายบ้าน
ว่ามาดิว่า
อืม
ไหน
พูดหน่อยพูดพูด
มึงเอินมาคือมึงเอินกู
เอิ้นหมาหลวงพ่อมาตั้งได้ตั้งชื่อเวอร์วะนี่ไหม
ไหน
นั่นหมา
หมาตัวนั้นมันชื่อเจกัน
ชื่อเวอร์
คนเอามาแตะพุทธสงฆ์
ว่า
โอ้ยมันซื้อเบอร์เสกสรรตัวมาตัวนี้นะ
เออน้ำสกุลสุวรรณนั่งอีเวอร์เอามาเลี้ยงแล้วก็กัดเจ้าของโดยตรง
เออ
เออ แต่ว่ามันมันเฉียววองทั้งหน้าดอก
ไหนมึง
มันถือตีนอยู่
ว่องได้แถวได้ตีนไม่ได้ว่องได้
ไอ้แม่งเขียวว่างอีก
เดี๋ยวมันสิไปเบิดแพงเลย
เออว่องนี่ดีอ่ะ
เขียวว่างอีก
มึงเคยตายฉลองพัดลมไหมบ่สาม
เออมึงพอล้มนี่เขียนชื่อเรียบร้อยแล้ว
ถึงต้องทาตะแกรงกันเลยติ
เออเออ
ฝัน ว่าได้ไปอยู่ใจเกินลอย
น้อง
นี่ล่ะคนจะลงกันทันทีแปลงเข้าร่องไปเจ้าไปดี
แล้วสิร้องเพลงเด้มื้อนี้
ตลกแกก็ลอยบอกหอยบรรยาภาพบัดมือเลยบอกว่า
วาดมือ วาดมือสิร่องกันฝันในไงใจเกินร้อยแล้วก็เลี้ยวจัดโดน
คิดตั้งต่อ โอ้ยต่อตั้ง
ตั้งตัวยังเด็กว่าตั้งตัว
สามกินได้บางมีสาม
มันยาเฮ็ดหลายมันนั่งเคลียร์อยู่
เออมันเละ ดีแต่มันก็ดีเรา
มันมันมันเป็นทางเขาหรือบ่
ที่ลงมีขี้เราวะ
มันบอลกับมีขี้เรา
บ่บ่ อิหยังคัน
มีไฟ
ไอ้บ้านแม่
เอาไปครับเจ้
มันกันใต้น้ำมาคอยไล่พวกฟองน้ำคอยใหญ่ก็น้ำกินมันเป็นใครหำแม่
โอ๊ย
เปรียบเทียบ
เอาน้ำหมักสี
อย่าเป็นชู
ใส่น้ำ
ตั้งใจฟัง
กูมาศูนย์แท้
มันตัวขึ้นมาไกลนึงน่ะ
ดีได้ไหม
มันใหญ่กว่าน้ำเก็บแม่ที่แหลกมันหน่อยบักค่ะ
เฮ้ย อือๆๆเออ นั่นล่ะ มันจั่งเก็บง่าย
มันสิปิดฝาจังเลย
นี่หมาตัวใหญ่มากก็เลยแบบ
บ้านเลย
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ